อ่ะสวัสดีทุกๆคนนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับหมอลำพาไปเพลิน channel จากบอสนุหมอลำเสียงวิหคเลยนะ คอยก็ว่าคอยสอนมาดีอยู่นะ ไม่เคยบอกให้จิตใจใครครับแคบคิดบวกและรู้สึกในทางที่ดีเสมอ คันสิให้เขาดังให้เกิดจากแรงเชียร์บ่แม่นความดราม่าเด้อดลธนาดลก่อนหน้านี้นะครับ ก็กล่าวว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับ แต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะเข้าใจผม ไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยอะไรแบบนั้นเลยครับ อยากให้โฟกัสที่ผลงานของผมมากกว่า ตอนนี้ศิลปินในวงก็เยอะ บอสก็ต้องดูแลศิลปินทุกคนในวงน้องใหม่ก็มีเข้ามาตลอด ต้องมีเพชรเม็ดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในวงการนี้เพื่อจะให้วงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ได้ว่าตัวเองดังมีชื่อเสียงแล้วบอสต้องมาดูแลผมเพียงคนเดียว แต่ที่แม่ไม่อยู่ในกล้อง ในไลฟ์ผมนั่งหลังสุดครับ ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นตัวเด่นอะไร ผมคิดเสมอว่าผมเป็นเพียงลูกวงที่มีบอสเป็นหัวหน้าวง แล้วตัวผมเองก็เป็นเพียงลูกวงคนหนึ่ง ผมเข้าใจและดีใจกับทุกคนด้วยซ้ำที่บอสเขาให้โอกาสเพื่อที่จะให้วงเดินหน้าต่ออย่างมีคุณภาพ ไม่เคยคิดน้อยใจหรือบอสหรือใครเลยครับ ไม่ดราม่านะครับ น้องดลเป็นคนคิดบวกนะ เป็นคนที่ชัดเจนในเรื่องของการตอบโต้ แล้วก็เป็นคนที่มี ไหวพริบปฏิภาณดีมากกับวิสัยทัศน์ ที่ถือว่า ดีต่อการตอบคำถาม นะครับ คือมันมีประเด็นที่ออกมาว่า มี แม่ๆท่านหนึ่งนะครับ ประมาณว่าเข้ามาคอมเมนต์ว่าดูคลิปที่วัดเมื่อวานแล้วสงสารลูกชายดลธนาดลมากๆ แม่ๆที่ได้ดูคิดอย่างไรน้องดลเหมือนไม่มีตัวตนในสายตา และหลายคนแม่ๆคิดอย่างไรอย่าดราม่านะคะ แม่ดูจนจบไม่เห็นมีน้องดลร่วมลำเลย น้องดลไม่ได้มากับแม่นุเลย แม่ดูตั้งแต่นกยังเต้นอยู่เลยจนมาหกปีแล้วดูดูแล้วน้องดลเหมือนตัวคนเดียว คนที่ถามว่าแม่คือใครไม่ต้องอยากรู้ ใครที่คอมเมนต์มาไม่ดีแม่ตอบกลับแรงๆอย่าว่ากันนะ โอ้โหนะครับ มีทัศนคติของแต่ละท่านนะครับ ที่กล่าวมานะว่าดีใจที่น้องดลเนี่ยคิดแบบนี้ และเคลียร์ดราม่า เอฟ ซี ของตัวเองตลอด คนศีลเสมอกันย่อมอยู่ด้วยกันได้ คนจะเจริญอยู่เย็นเป็นสุข มันอยู่ที่แค่ใจคิด หากเป็นคนใจกว้างขยันอดทนอดออม รู้จักคิดแบ่งปันช่วยเหลือกัน รู้จักฝักใฝ่เรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอด คนแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ อยู่ได้ ส่วนคนที่คิดเล็กคิดน้อยใจแคบอิจฉาริษยากลัวคนอื่นได้ดีกว่าบางคนถึงขั้นใส่ร้ายคนอื่นก็มีพวกนี้อยู่ที่ไหนอยู่ก็ยากนะครับ เพราะไม่รู้จักพอ น้องดนเขาเป็นคนถ่อมตัวครับ ถึงเขาจะไม่ดังมากนะ เราก็อย่าไปคิดว่าเขาต้องดังเป็นอย่างที่ใจเราชอบตลอดนะครับ เพราะว่าศิลปินทุกคนเนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้ได้ดั่งใจเราตลอดนะ เพราะว่าทุกคนเขาก็มีหน้าที่ของเขาแตกต่างกันไปนะครับ เวลาน้องโดนออกมากับน้องอาอายเนี่ยทำไมไม่โฟกัสถึงเรื่องของความน่ารักของพี่จ๋าลูกจ๋าบ้างนะครับทำไมถึงไปโฟกัสแต่ไอ้เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ น้องดนเนี่ยก็พูดถูกต้องแล้วอย่าไปสนใจคนที่มาพูดคิดแบบนั้นเลย ความคิดของคนเรามันต่างกัน ตัวเราเองเรารู้ว่าเราควรวางตัวอย่างไร น้องดนเนี่ยทำถูกต้องแล้ว วางตัวแบบนี้ถ่อมตัวดีที่สุดเพราะว่าบอสนุเนี่ยเขาเห็นคุณค่าในตัวน้องดนอยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็มีอีกหลายท่านเลยนะครับที่เข้ามาให้ความสนใจกับประเด็นข่าวนี้นะ น่ารักมากลูกโดนแม่เห็นตั้งแต่วันแรกที่บอสนุไปรับจากบ้านมา บุคลิกน้องโดนเนี่ยเป็นคนเงียบๆใจเย็นเรียบร้อยพูดเบาไม่เรื่องมาก ก็จะไม่คิดลบตั้งใจทำงานฝึกฝนตนเองให้มีความพร้อมอยู่เสมอ ใกล้จะเปิดวงแล้วในปีที่ห้าแม่ขอให้เสียงวิหกทุกคนมีความสุขมีโชคมีชัยมีเงินมีทองเฮงเฮงปังปังหมันหมานมีคนรักมีคนชอบมีคนชมเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง พี่จ๋าน่ารักที่สุดนะครับแต่งงทำไมคนอื่นไม่ดราม่าสรุปแม่โพสให้ดราม่าเองว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับนะ น้องดนเนี่ยเป็นกำลังใจให้บอสนุและบอสนุก็เป็นกำลังใจให้น้องดนบอสนุสอนลูกดีมากๆและคนในวงก็รักกันดีไม่มีใครที่ลำเอียงนะครับทุกคนก็คือเป็นอะไรที่เป็นครอบครัวที่รักกันทุกคน แต่เพียงแต่ว่ามันจะมีเด็กใหม่เข้ามานะครับเราก็ต้องมีการเปิดตัวบ้างนะน้องดนอยู่เฟรมหลังบ้างน้องดนออกมาจากน้องอายบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่ามันก็ต้องมี ผุบผุบโผล่โผล่เข้าไปบ้างไม่ใช่ว่าจะให้เอาดั่งใจตัวเองจะต้องแบบว่าฉันรักศิลปินคนนี้ศิลปินคนนี้ก็ต้องออกมาข้างหน้าออกมาเฟรมข้างหน้า จะได้ไม่มีดราม่าอะไรแบบนี้ดราม่ามันเกิดจากพวกคุณครับมันเกิดจากสิ่งที่พวกคุณต้องการทำให้มันเป็นแบบนั้นเองนะฮะส่วนน้องดนเขาไม่ได้คิดอะไรเขาก็ตอบโต้มาแล้วว่าเขาไม่ได้คิดอะไรและเขาก็ เชื่อมั่นแล้วก็นับถือบอสทั้งสองด้วยนะครับเข้าใจนะครับน้องดนใช่แล้วนะคิดบวกกันเยอะหน่อยนะก็คือบางคนเนี่ยเขาไม่เคยดูหมอลำเลยแต่ได้มาเห็นคลิปที่พ่อจ๋าไปรับอาอายกับย่าหนูไปหาพี่โดนพี่เลยมาดูตลอดฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ก็ชอบโมเมนต์ครอบครัวโมเมนต์ความรักโมเมนต์ความเอาใจใส่ที่สองบอสมีต่อลูกและลูกน้องในวงพี่ว่าดีอยู่แล้วเป็นกำลังใจให้ นะสู้ๆนะบอสคนเก่งนะครับ มีเยอะมากๆเลย แม่นุเขาฮักลูกเขาเด้อเขาสอนลูกเขาเขาสอนมาดีซีแมนลูก สายหรือหลานสาวเขาก็สอนของเขาดีอยู่แล้ว เอฟ ซี ปัญญาอ่อนบ่ต้องมาแต่งบ่ต้องมาอยากนำเพื่อนเด้อไปพัฒนาสมองเจ้าของให้มันมีความคิดดีๆนำเขาเป็นแน่เด้อดลเป็นคนไม่เรื่องมากครับเขาได้ความรักจากบอสนุมากๆและเขาก็รักบอสนกรักน้องอาอายแบบจริงใจสุดๆนะคนเราเมื่อมีโอกาสนะครับมีโอกาสไม่เหมือนกันครับแต่ทุกคนก็รักกันครับโดดเด่น ถึงจะโดดเด่นไม่โดดเด่นหรือจะโดดเด่นอะไรก็แล้วแต่มันดูที่ผลงานครับค่อยๆพัฒนาไปครับนะผลงานมันก็ค่อยต่อยอดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ต้องไปจัดแจงหรือ อ่า ตามกระแสอะไรมากมายกับ เอฟ ซี บางกลุ่มนะไม่ต้องไปทำอะไร ตาม คอมเมนต์อะไรมากมายเราทำในหน้าที่ของเราเดินในสายกลางของเราดีที่สุดนะ โอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยจะบอกกับทุกๆคนว่าเป็นกำลังใจ ให้กับ น้องดลธนาดล แล้วก็แม่นุสอนลูกชายดีสอนลูกๆทุกคนให้รักใคร่ปองดองกันอยากรู้ว่าเวลาเขาไลฟ์สดให้ดูฟรีทำไมไม่ต้องไปจับผิดเขาด้วยในวงมีศิลปินกี่ร้อยคนจะให้เขาถ่ายน้องดลคนเดียวหรือ คนหนอคนคิดได้ที่เขาไลฟ์สดให้ดูเขาให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนได้ดูลูกๆเสียงวิหกทุกๆคนให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนให้กำลังใจลูกๆทุกคน ไม่ใช่จะไปจับผิดเขาเนาะยายเนาะดูน้องดลคนเดียวยายให้ เฟซน้องเขายายก็ดูให้เต็มอิ่มไปเลยนะครับน้องดลนะให้เฟซน้องดลไปเลยดูให้เต็มอิ่มไปเลย <laughs> โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ